ทางจังหวัดขอนแก่นค่ะ สรุปผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพิธีปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาค่ะ นายกำธรถาวรสถิต ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ
ค่ะ
และพิธีปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ โดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดขอนแก่นนะคะ จัดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ค่ะ
เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมดอกคูณ ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ค่ะ
โดยจังหวัดขอนแก่นได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุและทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ขึ้นในระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคมปีที่แล้วค่ะ จนถึง
ค่ะ
ห้า มกราคมของปีนี้รวมทั้งสิ้น เจ็ด วันนะคะ มีเป้าหมายเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนร้อยละ
ค่ะ
ห้าสิบ หรือน้อยกว่า สิบ คนต่อประชากรแสนคน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ทั้งนี้เพื่อให้ทุกภาคส่วนดำเนินการเป็นไปในทิศทางเดียวกัน อย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้น ดำเนินการมุ่งเน้นการลดปัจจัยเสี่ยงนะคะ จากคน รถ ถนน แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ควบคู่กับการสร้างจิตสำนึกทางด้านความปลอดภัยทางท้องถนนให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ โดย
ค่ะ
ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนของการรณรงค์นะคะ มอบความสุขทั่วไทยสัญจรปีใหม่ปลอดภัยทุกคนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในวันในวันที่ หก วันเดียวนะคะ ของทั้งประเทศพบว่าเกิดอุบัติเหตุทั้งสิ้นนะคะ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้ง
ค่ะ
ผู้เสียชีวิต สี่สิบสอง คนค่ะ บาดเจ็บ สามร้อยหนึ่ง คนนะคะ ซึ่งสาเหตุหลักนะคะของการเกิดก็ยังคงเป็นเรื่องของการเมาสุราค่ะ
อืมค่ะ
ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสาม นะคะ แล้วก็การขับรถเร็วเกินกำหนดนะคะ
ค่ะ
ร้อยละ ยี่สิบหกจุดแปดสาม นะคะ ซึ่งยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะคะ ก็คือจักรยานยนต์นั่นเองค่ะ ร้อยละเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งสอง
ค่ะ
นะคะ ซึ่งรวมนี้นะคะ ทั้งหมดรวมแล้ว เจ็ด วันทั้งประเทศเนี่ยเกิดอุบัติเหตุมาแล้ว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้งค่ะ
ค่ะ
เยอะมากๆเลย ซึ่งมีผู้เสียชีวิต
อืม
สามร้อยสี่สิบเอ็ด รายค่ะ บาดเจ็บ สามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนค่ะ ซึ่งจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง
ค่ะ
ครั้ง เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สิบห้า คน แล้วก็
อืม
บาดเจ็บสะสมสูงสุดก็คือจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกันค่ะหนึ่งร้สิบเก้า
ค่ะ
คนนะคะ ส่วนจังหวัดที่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ มี สี่ จังหวัดได้แก่ ตรัง นราธิวาส สิงห์บุรี และนครพนมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะ สถิติผู้เสียชีวิต เจ็ด วัน เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย พบว่ามียอดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ จาก สามร้อยสามสิบสี่ คนเป็น สามร้อยสี่สิบเอ็ด คนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจังหวัดขอนแก่นพบสถิติการเกิดอุบัติเหตุมีจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในช่วงเฝ้าระวัง เจ็ด วันอันตรายเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ เกิดขึ้น ยี่สิบ ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
สิบเก้า รายค่ะ และเสียชีวิต สี่ รายค่ะ แล้วก็จักรยานยนต์ก็ยังคงเป็นพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดนะคะซึ่งสาเหตุหลักเนี่ยเกิดจากการไม่สวมหมวกนิรภัยขณะขับจักรยานยนต์ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ขับรถขณะเมาสุรานะคะ ซึ่งการจับกุมในคดีฝ่าฝืนกฎจราจรสะสมตลอดทั้ง เจ็ด วันนะคะ มีจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบห้า รายค่ะ
ค่ะ
ขณะที่การเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่จะอยู่ในเส้นทางของถนนสายหลักแล้วก็ภายในชุมชนภายในหมู่บ้านค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นสถิติที่เราเองก็ไม่อยากจะให้มีแม้แต่หนึ่งคนเลยนะคะสำหรับเจ็ด
ใช่ค่ะ
วันอันตราย ต้องบอกว่าวันที่หกเนี่ย
ค่ะ
ก็มียอดทั้งหมดเนี่ยสามร้อยสองราย ดังนั้นสรุป
ค่ะ
เจ็ด วันเนี่ยก็ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะถึง สามสิบเก้า รายด้วยกัน ก็นับว่าเป็นสถิติที่สูงมากนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องฝากไว้ด้วยถึงแม้ว่าจะพ้นในช่วงของเทศกาลปีใหม่ไปแล้ว พ้นในช่วงของ เจ็ด วันอันตรายไปแล้ว แต่ว่าเราก็อยากจะให้แต่ละคนเนี่ยคือขับรถขับราด้วยความไม่ประมาท
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจ่รนะคะ
นะคะ ใช ถูกต้องนะคะ รถจักรยานยนต์เนี่ยสวมหมวกกันน็อกกันสักนิดหนึ่ง ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอุบัติเหตุหลายๆครั้งเนี่ยคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็รอดมาได้ เพราะว่าการสวมหมวกกันน็อกนี่แหละ
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็หมวกกันน็อกนี้ก็ต้องขอว่าเป็นหมวกกันน็อกที่มีมาตรฐานมอกด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงรถยนต์ก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราอยากจะฝากกันในช่วงนี้นะคะ